แตงโม อี พี ที่ สิบเจ็ด มาฟังกันเต็มๆ ชัดๆ แบบไม่ตัดนะคะ พี่ไทด์พบ DSI มีคนตกเรือตุย หรือตกเรือทราย พี่ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เมื่อวันก่อนได้เข้าพบให้ปากคำกับ DSI ตามคำเรียกขอความร่วมมือในฐานะที่พี่ไทด์เป็นผู้ที่พบศพเป็นคนแรกๆ และได้อยู่กับศพเป็นเวลานานร่วมชั่วโมง เพราะต้องรอเจ้าหน้าที่พอทอมาเก็บหลักฐานต่างๆ รวมทั้งถ่ายภาพร่างของน้องแตงโม โดยมีพี่ไทด์เป็นผู้จับพลิกร่างน้อง ไป แบบนั้นแบบนี้ตามคำบอกของพอทอเพื่อถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐาน จึงทำให้พี่ไทด์ได้สังเกตและพิจารณาร่างของน้อง ค่อนข้างละเอียดและก็จำได้แม่นยำขึ้นใจไม่เคยลืม ถึงแม้จะผ่านมาแล้วนานถึง สาม ปีก็ตาม ว่าร่างน้องมีลักษณะของบาดแผลแบบไหนตรงไหนบ้าง เหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้าง บาดแผลบนร่างน้องมันดูแปลกๆ ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรืออย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แผลตรงบริเวณน่องด้านขวาไม่ใช่ลักษณะของการกรีด แต่มีลักษณะเหมือนการถูกแทงเข้าไป ด้วยของมีคมที่ไม่ใช่คมเรียบๆ แต่น่าจะเป็นคมของ อ่า มีดหรืออะไรที่มีรอยหยัก เพราะเมื่อแทงเข้าไปแล้วดึงมีดกลับออกมา ความหยักของคมมีดจะดึงเอาเนื้อเยื่อและไขมันหลุดออกมาด้วย แต่ตามการผ่าศพชันสูตรของแพทย์ ปรากฏออกมาว่าเป็นแผลถูกกรีด ซึ่งพี่ไทด์บอกว่ามันไม่ใช่ มันเป็นแผลที่ถูกแทง อีกทั้งตามปกติแล้ว ร่างของผู้ที่จมน้ำเสียชีวิต ซึ่งจมแช่อยู่ในน้ำนั้น สีของผิวจะเหมือนกันหมดทั้งร่าง แต่ลักษณะของสีผิวของร่างน้องแตงโมจะต่างกัน ส่วนบนจะเป็นสีหนึ่ง ส่วนขาจะเป็นอีกสีหนึ่ง ขาจะขาวเนียนเรียวสวย เหมือนคนเพิ่งเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมง และบริเวณน่องก็เรียบเนียน ไม่มีแผลเหมือนก้างปลาทั้งสองข้าง เหมือนที่ปรากฏหลังจากผ่าการชันสูตร ซึ่งอาจจะเกิดจากการทำขึ้นมาไหม เพื่อเป็นการยืนยันให้เชื่อว่าขาน้องนั้นโดนใบพัดเรือตัดจริงๆ และสองข้างก็เป็นทิศทางตรงข้ามกันเหมือนโดนใบพัดสองใบ ไม่ใช่ใบพัดเดียวเหมือนเรือลำที่เกิดเหตุ และคัสแปนของรอยแผลนั้นจะเท่ากันหมดคือ สองเซนติเมตร ซึ่งตามปกติแล้วมันไม่ใช่ มันต้องห่างกันประมาณ สิบหก เซนติเมตร ตามที่คำนวณออกมาจากลักษณะของใบพัด และความเร็วของเรือ จำนวนการหมุนของใบพัดว่ากี่รอบต่อวินาที เสมือนว่าตั้งใจสร้างหลักฐานเท็จหรือไม่อย่างไร เพื่อให้สอดคล้องกับ การให้การของคนบนเรือว่าขาน้องโดนใบพัดเรือตัดหรือไม่อย่างไร อีกทั้งฟันบนของน้องก็หัก ตอนแรกใครๆอาจจะมองว่าเป็นโคลนหรือไม่ เพราะในปากน้องมีโคลนอยู่ด้วย แต่พอพี่ไทยจับปาก บีบปากตามคำบอกของพอทอเพื่อจะถ่ายภาพ ก็เห็นชัดว่าฟันบนน้องน้องนั้นหักอย่างแน่นอน ซึ่งคำพูดของพี่ไทยเมื่อสามปีก่อน กับวันนี้นั้นเหมือนกันทุกประการ ซึ่งคนที่จะพูดรายละเอียดของอะไรเรื่องอะไร ได้ตรงกันทุกครั้ง ก็น่าจะเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่การโกหกแต่อย่างใด เพราะความจริงนั้นไม่ว่าจะพูดกี่ครั้ง มันก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่ใช่คนพูดไม่เหมือนกันสักครั้ง ซึ่งหมายความว่านั่นคือการโกหกไปเรื่อย จนจำไม่ได้ว่าเคยพูดอะไรเอาไว้บ้าง จึงไม่เหมือนกันเลยสักครั้ง เหมือนใครบางคนหรือหลายคนที่เราเห็นและได้ยินเขาพูดนั่นแหละ ไม่อยู่กระล่องกระรอย เดี๋ยวก็ว่าน้องหล่นหายไปทันที เดี๋ยวก็หล่นและคว้ากาบเรือไว้สองสามวิ เดี๋ยวก็บอกจับมอเตอร์เรือไว้สิบวิ เลือกเอาสักอย่างสิพ่อคุณ แม่คุณเอ๋ย จะเอากี่วิ จะตกซ้าย จะตกขวา จะตกหน้า จะตกหลังของกาบเรือซ้าย หรือจะตกติดมอเตอร์เรือ กี่วิ ทำไมไม่นัดแนะกัน ไม่เตรียมกันดีๆสักก่อน แบบนี้ก็ broken face แน่เลย หมอไม่รับเย็บแน่ๆงานนี้ เราเรามาฟังพี่ไทย ให้สัมภาษณ์นักข่าวกันนะคะ หลังจากออกมาจากการพบ ดี เอส ไอ นะคะ
ก็รายละเอียดเกี่ยวกับ ร่างของน้องนะครับที่บาดแผลเป็นเน้นเน้นบาดแผลเป็นสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับวัสดุที่มาทำลายน้องนะครับว่ามันตกลงว่ามันย้ำที่สุดก็คือมันเป็นบาดแผลจากใบพัดเรือใช่หรือไม่ประมาณนี้นะครับผมก็เลยยืนยันไปล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามันไม่ใช่บาดแผลเกิดจากใบพัดเรือแน่นอนและมันมีรอยต่างๆที่ผมเห็นในภาพที่เขาเอามาให้ดูเนี่ยมันมันเหมือนกับเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับเกิดขึ้นมาใหม่ในการที่อาจจะไปทดลองเอาขาน้องเนี่ยนะฮะจริงๆเอาไปทดลองเรื่องเกี่ยวกับการเป็นถ้าเกิดโดนใบพัดจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ลักษณะที่ผมเห็นตั้งแต่แรกเลยที่เอาน้องขึ้นมากับที่ผมเห็นภาพที่เขาเอาไปจำลองเนี่ยมันปิดมันมันต่างกันมากเลยมันไม่ใช่เลยนะครับก็เลยมีการคุยกันยาวหน่อยนะครับให้ให้ปากคำเยอะหน่อยครับ
ทางเจ้าหน้าที่สงสัยประเด็นไหนเป็นพิเศษที่ให้พี่ไทด์พูดบ่อยๆ หรือว่าซ้ำๆย้ำๆอะไร
ก็มีหลายเรื่องครับมีเรื่องที่พูดย้ำๆก็คือหนึ่งเลยเรารับแจ้งจากทางที่คนแจ้งมาว่า ทางวชิระนะครับเขารับแจ้งมาว่ามีคนพลัดตกจากเรือแต่เขาแจ้งมาว่าตกจาก เรือขนทราย
อืม
เรือขนทรายว่ามีคนพลัดตกจากเรือขนทรายแล้วร่างหายไปให้พวกเราเนี่ยมาตรวจสอบ เขาไม่ได้บอกว่า ตกจากเป็นน้องโมหรือว่าอะไรต่างๆนะเขาบอกว่ามีคนชาวบ้านเนี่ยพลัดตกจากเรือขนทรายผมก็งงเฮ้ยเรือขนทราย คนตกเรือตายหรือว่าเรือขนทรายเอาแน่ๆ
อืม
เขาก็บอกว่าตกจากเรือขนทราย ที่ให้มาตรวจสอบครั้งแรกเลยนะ
อืมกี่โมงคะตอนนั้นจำได้ไหม
สี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มสี่สิบที่ได้รับแจ้งนะจากศูนย์วชิระพวกเราก็ไปตรวจสอบตรวจสอบปุ๊บก็ไม่เห็นอะไรไปตรวจสอบชาวบ้านชาวบ้านอะไรต่างๆชาวบ้านเขาก็บอกว่าไม่มีไม่มีใครเป็นไรนะไม่เห็นมีใครอะไรเลยแต่เห็นเรือลำที่อยู่กลางแม่น้ำเนี่ย
อืม
ขับวนไปวนมาเวียนไปเวียนมาอันนี้จากคำที่น้องๆอาสาที่เขาเล่าให้ฟัง เขาก็ ใช้ไฟฉายเนี่ย เรียกให้เรือที่วิ่งไปวิ่งมา ให้เข้ามาที่ฝั่งแล้วเขาก็ถามว่า มีอะไรหรือเปล่าครับ เพราะว่ามีคนแจ้งไปว่ามีคนตกเรือทรายแต่เห็นเรือพี่นะวิ่งไปวิ่งมาเขาบอกว่าแล้วน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งลักษณะคล้ายผู้หญิง
อืม
เขาก็มาถามกับน้องๆอาสาของร่วมกตัญญูว่ามีเรือมาหรือเปล่า น้องบอกว่าผมแค่มาตรวจสอบเฉยๆเพราะเขาแจ้งว่ามีคนตกเรือมาตรวจสอบ ถ้าเกิดไม่มีเรือมาเขาบอกถ้าไม่มีเรือมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราหากันเอง
อืม
เขาก็ขับเรือไปวิ่งไปอย่างนั้นเหมือนเดิม ทีนี้เด็ก น้องอาสาเนี่ย ก็เลยโทรหาตำรวจ สายตรวจเขาก็มาสายตรวจมาบอกว่าเนี่ยผมได้รับแจ้งจากวชิระเนี่ยบอกมีคนตกเรือแต่เป็นเรือทรายแต่ได้เห็นเรืออีกลำหนึ่งอ่ะเขาขับตามหาอะไรไม่รู้วนไปวนมาอยู่นั้น ตำรวจเขาก็เลยเรียกให้เข้ามาที่ฝั่งเอาไปฉายเนี่ยให้เข้ามาที่ฝั่งก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะน้องคล้ายผู้หญิงเขาบอกมาคล้ายผู้หญิง
อืม
มาพูดกับตำรวจกระซิบกระซาบว่าเขาเลยบอกตำรวจว่าน้องน้องโม ตกเรือ เด็กอาสาที่ผมได้ยินอย่างนั้นนะว่าเป็นว่าน้องโมตกเรือ ก็ยังไม่รู้คือเป็นดาราหรือว่าอะไรยังไม่รู้นะว่าเป็นใครเลย ทางนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกให้ทาง อาสามูลที่ร่วมกตัญญูเนี่ยครับ เตรียมหาเรือแล้วก็มีนักประดงนักประดาน้ำเนี่ย ให้มาค้นหา จากจุดนั้นก็น่าจะข้ามเป็นวันที่ยี่สิบห้า หลังจากที่เราแจ้งรับแจ้งวันคืนวันที่ยี่สิบสี่ สี่ทุ่มกว่าพูดกันไปพูดกันมานู่นนี่นั่นจนกระทั่งเลยเที่ยงคืน เราถึงได้มาค้นหาในวันเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบห้า
ไอ้พิกัดเรือขนทรายอะไรนั่นนะคะเขาได้บอกไหมคะว่าตรงจุดไหน
ก็ท่าน้ำพิบูลนะครับ
อื
ท่าน้ำพิบูลก็เลยมามาค้นหากันอันนี้ผมเพิ่งเพิ่งได้รับเรื่องเหมือนกัน
ม
เพราะว่าสอบสอบถามก็โทรไปเดี๋ยวนั้นเลยนะโทรเข้าศูนย์มูลนิธิร่วมกตัญญูโทรหาน้องที่ผู้เกี่ยวข้องที่วันแรกที่รับเรื่องมาถึงที่เกิดเหตุท่าน้ำพิบูลแล้วก็
อ๋อ
เป็นคนที่รับเรื่องราวแล้วต่อเอาเรือลงในการค้นหาร่างของน้อง ในคืนนั้นเลยนะครับก็เราก็โทรหากันคุยกันโอ้โหมันจึงได้ยาวขนาดนี้
อืมอันนี้แสดงว่าเป็นข้อมูลใหม่เลยว่าที่ได้รับแจ้งว่าตกเรือขนทราย
คนที่เขาแจ้งให้กับ ศูนย์วชิระเขาบอกว่ามีคนตกเรือทราย ตกเรือทรายนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาฟังผิดหรือเปล่าตกเรือตาย แต่ทำไมเขารู้ว่าตาย
อ๋อ
แต่ไม่มีเรือ
แต่ทำไมเขารู้ว่าตาย
เรือขนทรายอยู่บริเวณนั้นจุดเกิดเหตุ
อ่าผมก็เลยย้ำกันว่าตกสรุปว่าตกเรือตายหรือว่าตกเรือขนทราย
เออ
เขาก็บอกว่าตกเรือขนทรายที่เขาแจ้งมา
แล้วช่วง ช่วงเกิดเหตุจะมีเรือขนทรายอยู่บริเวณ แม่น้ำ
น่าจะกลางคืนน่าจะขนทรายกันนะผมว่านะ น่าจะขนทรายหรือทำอะไรกันอ่ะใช่แต่แต่ทางเรือนี้น่ะน่าจะแจ้งไปที่
ต้องมีการตรวจสอบไหมครับ
ที่ อะไรสักแห่งหนึ่งหรือเขาก็เลยแจ้งมาที่ ทางศูนย์ของวชิระวชิระก็ แจ้งมาต่อที่ศูนย์พระนครคือร่วมกตัญญูเพราะวันนั้นตอนนั้นเขตตอนนั้นรับผิดชอบอยู่ นะครับก็เลย มันไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นเรืออะไรแต่เขาก็ไม่ได้บอกกับน้องน้องอาสานะ ครั้งแรกที่น้องอาสามาเขาก็ไม่ได้บอกเลยว่ามีคนตกเรือจากเขานะเออช่วยกันหาหน่อยหรือว่าอะไรเขาก็ไม่แบบเออถ้าไม่มีเรือมาก็ไม่เป็นไรเพราะเขาไม่ได้บอกว่ามีคนตกเรือ
อืม
เขาบอกถ้าไม่ถ้าน้องไม่มีเรือมาก็ไม่เป็นไรเหมือนเดี๋ยวเขาไปหาเอง
แล้วตรงนั้นที่เราลงพื้นที่ไปเราเห็นเรือขนทรายหรือเรือทรายจริงๆไหมคะณจุดนั้น
น้องเขาก็บอกว่านานๆก็มีลำหนึ่งหรือสองลำแต่ในที่ตอนที่เขาไปไม่มี ชาวบ้านถามชาวบ้านบริเวณแถวนั้นแล้วก็มีคนแบบว่าแจ้งไปว่ามีคนตกเรือทรายมีไหมชาวบ้านก็บอกไม่มีนะไม่มีใครมาค้นหาไม่มีใครอะไรเลยแต่มีแค่เรือของ
อืม
คนที่อยู่บนเรือที่ห้าหกคนที่อยู่บนเรือเนี่ยเขาขับวนเล่นอยู่นะขับวนไปวนมาแต่ไม่รู้ว่าขับวนหาอะไร เท่านั้นเองแต่เขาไม่ได้แจ้งไงว่า
อืม
น้องแตงโมตกจากเรือลำนั้นหรือไม่ตกหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นการ แก้สถานการณ์ทำเป็นสถานการณ์ไปว่ากำลังค้นหาอยู่ประมาณนี้ผมคิดว่านะ
อืม นอกจากเรื่องนี้ยังมีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่ พูดคุยแล้วก็เป็นประเด็นหลักๆกับทาง ดี เอส ไอ
ก็มีฮะแต่มันมันเป็นเป็นสำนวนของเขาอะนะผมก็ไม่สามารถที่จะ
อ๋อ
พูดอะไรได้หมดนะครับก็มันเป็น ก็ผมยังพูดเลยว่าเออผมผมพูดเล่นของผมเองนะให้พี่ๆ ดี เอส ไอ เขาฟังว่าเออถ้าเกิดว่ามีคนเขาระดมขันกันมีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยอยากให้พวกพี่เนี่ย ไปหาบางแจ็คเนี่ยพวกพี่จะไปไหม
เขาว่าไงอะ
บอกเอง
เขาว่าเขาว่า
ฮะ
เขาว่าไงเขาไปไหมคะ
ไงคะเขา
เขาว่าไปที่โอ้ถ้ามีถ้ามีทุนไปอยู่แล้ว เขาก็เขาก็อยากที่จะเออไปหาข้อมูลอะไรที่มันแบบ
อืม
จากอ่า นี่คือคือความคิดของผมนะแบบตลกตลกไปอ่ะบอกว่าเออถ้าเกิดมีคนเขา รวบรวมเงินกันมาสักก้อนหนึ่งอ่ะให้เป็นค่าตั๋วเครื่องบินให้เป็นค่าที่พักค่าโรงแรมอะไรเนี่ยไปหาบางแจ็คเลยที่อเมริกาเนี่ยไปกันไหมเขาก็โอเคเขาไป
ณวันนั้นพอจำได้ไหมคะว่าอ c เซสซอรีในตัวของคุณแตงโมมีอะไรบ้างตุ้มหูยังอยู่ไหมสร้อยคอ
อยู่ให้อยู่ครับอยู่
ข้อมือ
สร้อยคอตุ้มหูอะไรยังอยู่ยังอยู่ครบนะครับยังอยู่ครบ เอ่อแต่สิ่งที่เขาเขาก็ถามเหมือนกันนะในในฐานะที่
แล้ว
ผมเก็บศพมานานเนี่ยเอ่อเก็บศพเอ่อที่ตกน้ำมาเยอะไหมผมก็บอกว่าผมว่าก็ผ่านการไปลากเอาศพที่ตกน้ำธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติโดนฆ่าตาย แล้วก็เอาไปทิ้งน้ำก็เก็บมาแล้วแต่สึนามิเนี่ยผมเก็บมาเป็นร้อยๆไม่รู้กี่ร้อยศพสึนามิเพราะว่าการสึนามินี่มันก็คือจมน้ำอยู่แล้วใช่ไหมถูกน้ำอะไรผมเห็นเลยสภาพผิวหนังร่างกายเป็นยังไงแต่น้องแตงโมเนี่ย ส่วนล่างส่วนขานี่ขาวไม่มีร่องรอยในการที่จะแช่ลงในน้ำ สองวัน ไม่มีขาเนียนมากขาเนียนเหมือนกับว่าเพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆแต่ข้างหน้าเนี่ยจะเละ
อื ม
ตามหน้าอกอะไรต่างๆเนี่ยจะจะบอบช้ำ
อืม
อ่าแต่คือทางขาแต่มุดคนจมน้ำจริงๆแล้วเนี่ยจมลงไปเนี่ยผิวหนัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะสภาพสีอะไรก็คือจะคล้ายกันหมด เพราะมันอยู่ในน้ำทั้งร่างกาย ไม่ได้เสียชีวิตที่อื่นแล้วก็เอามา จมน้ำ
อืม
เขาก็เขาก็เขาก็บอกว่าเออเขาก็เชื่อผมนะว่า ประสบการณ์ด้วยประสบการณ์ด้วยสายตาที่ผมมองแล้วแบบมันมันผิดธรรมชาติ
ตอนนี้ในโลกโซเชียลยังมีการพูดถึงเรื่องเอามือไพล่หลังกับเรื่องเชือกที่ทางเสี่ยสมพงษ์เป็นคนเจอแล้วบอกว่ามีการตัดเชือกหรือดึงเชือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้รับรายงานไหมคะ
อันนี้ เอ่อกรณีเชือกนี่ก็คือประเด็นนี้ก็จบนะฮะทางพี่ๆ ดี เอส ไอ เขาก็โอเค ไม่ค้างคาใจแล้วเพราะว่าเป็นเชือกของอาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูจริงๆเพราะว่าเชือกของเราจะจะมีสัญลักษณ์ที่จะถักเอาไว้เป็นถักถักถักเชือกเอาไว้เอาไว้สำหรับกู้ภัยโดยเฉพาะ
อื ม อ๋อ อือหือ
เอาไว้กู้ภัยสมมุติว่าเอาเขาก็ถามว่าทำไมต้องเอาเชือกไปผูกร่างน้อง
อืม
ผมก็บอกว่าอย่างนี้ครับ สมมุติเราไปกู้ภัยหรือว่าไปเก็บศพคนที่จมน้ำตายอยู่กลางแม่น้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยพอไปเจอศพปุ๊บหนึ่งอันดับแรกเลยเราต้องเอาเชือกผูกร่างน้องไว้ก่อน เอาเชือกผูกเป้าหมายไว้ก่อนเพราะว่าหนึ่งกระแสน้ำเนี่ยมันอาจจะพาสมมุติเราเจอจุดนี้ เราแจ้งพิกัดจุดนี้แต่ถ้าเกิดเราไม่ไม่ผูกหรือทำสัญลักษณ์หรือว่าให้ให้ให้เป้าหมายเนี่ยอยู่ที่กับที่ได้ก็หมายว่าจะเคลื่อนไปเรื่อยเคลื่อนไปเรื่อยมันก็ผิดพิกัดที่เราแจ้งเอาไว้ใช่ไหมครับก็เลยน้องอาสาเขาก็เลยต้องเอาเชือกเนี่ยผูกน้องแตงโมเอาไว้เพื่อไม่ให้น้องแตงโมเนี่ยไหลไปไหนต่ออีกนะครับ
อืม
ก็เลยเอาเชือกมาให้ผมดูผมก็สอบถามเลยเจ้าหน้าที่ที่ไปพบร่างน้องคนแรกแล้วก็ใช้เชือกผูกเนี่ย ผมถามเขาเลยเขาก็ตอบมาว่าเป็นเชือกของเขาเองเขาเป็นคนผูก
อืม
ก็ถือว่าโอเคจบ
พี่
น้อง
พี่ครับตอนยุคที่ตำรวจทำคดีอ่ะเขาเรียกพี่ไปคุยมั้งไหมครับ
ไม่
มีการสอบปากคำอย่างนี้มั้งไหม
ไม่เลยครับ ไม่เลยครับนี่ครั้งแรกที่ผมอย่างเป็นทางการเลยนะจาก ดี เอส ไอ เนี่ย
แล้วในส่วนของมูลนิธิมีใคร ไปสอบปากคำมั้งหรือเปล่าครับ
จากเด็กมูลนิธิผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งให้ผมทราบเขาไม่ได้แจ้งให้ผมทราบ
แม้กระทั่งว่าโทรคุยโทรอะไรเขาก็ไม่เคยคุยกับ
มีทางก่อน หลังจากที่เกิดเหตุได้ประมาณสัก สองถึงสามวัน มีท่าน นามสกุลเลยนะผมลืมท่านจิรภพอะไรนะฮะ
อ๋อผู้บัญชาการภาคหนึ่งครับ
อ่าผู้บัญชาการภาคหนึ่งโทรมาหาผมคุยกับผมโดยตรงนะครับคุยกับผมโดยตรงเลยเรื่องนี้เรื่องคดีน้องแตงโมท่านก็เหมือนว่าท่านเป็นห่วงและอีกอย่างหนึ่ง
อืม
สิ่งที่ผม พูดไปเกี่ยวกับ บาดแผลเกี่ยวกับเจอร่างน้องเนี่ย เขาก็เหมือนว่าเออ ฝากให้ผม ช่วยแบบ
อธิบาย
อธิบายอะไรต่างๆให้ให้คดีมัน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 กระจ่างขึ้นว่าบาดแผลที่เราเห็นเนี่ย มันจริงตรงอย่างที่เรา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 ได้พูดไปหรือเปล่าแต่ผมก็บอกท่านว่าสิ่งที่ผมเห็นผมจะพูดถ้าเกิดตรงไหนที่ผมไม่แน่ใจผมก็จะไม่ตอบเพราะว่าผมไม่แน่ใจ
แต่ไม่ได้คุยลึกเหมือนกับวันนี้ใช่ไหม
ไม่ได้คุยลึกถึงกับวันนี้วันนี้ลึกที่สุดแล้วครับลึกที่สุดแล้วมันมีภาพประกอบด้วยไงมันมีภาพประกอบจาก ดี เอส เอ เนี่ย ใน ดี เอส ไอ มาให้ผมดูด้วยมันก็เลยยิ่งจำแม่นเข้าไปใหญ่ว่าจุดนี้ไม่ใช่จุดนี้ไม่ใช่ที่ผมเห็นเฮ้ยตอนนั้นที่เอาน้องขึ้นมาตรงนี้ไม่มีนะตรงนี้ไม่มีนะตรงนี้มา
อืม
เขาถึงเอาคำตอบจากเอ้ยทำไมผมจำแม่นหรือไม่แม่นเขาก็เอารูปมาให้ผมดู แสดงว่าผมพูดจริง
อืม
ถามคนบนเรือของเสี่ยเสี่ยสมพงษ์
อืม
ว่าที่ผมเอาเรือไปกระแทกกับเรือเสี่ยสมพงษ์แล้วเสี่ยสมพงษ์ก็หันกลับมา ต่อว่าผมว่าเอ้ยทำไมขับเรืออย่างนี้ขับระวังหน่อยเออผมก็ขอโทษเข้าไปว่าลูกน้องผมขับเพราะว่าคลื่นเนี่ยมันคลื่นมันเยอะบางทีไปเทียบเขาอาจจะไม่ชนแต่คลื่นเนี่ยมันพาไปชน ก็ผมเขาก็ถามผมว่าบนเรือเนี่ย มีลูกน้องเสี่ยกี่คน
อืม
จำได้ไหมผมก็บอกว่าผมว่านึกสักพักหนึ่งผมบอกว่ามีสามคนเป็นผู้ชายทั้งหมด อ่าสักพักหนึ่ง เขาก็เอารูปบนเรือซึ่ง ผู้ชายสามคนเหมือนกันที่ผมให้ปากคำ
อืม
แต่ว่าผมโอเคจำได้ผมพูดจริง เขาจะมีเพราะผมต้องตอบก่อน
อืม
แล้ว DSI เขาถึงเอาหลักฐานมาให้ดูอันไหนที่ผมพูดผิด เขาหลักฐานมาถ้าเกิดผมพูดเกินกว่านั้น คือซวยเลย
มีมีนักอาชญาวิทยามาด้วย
อืม
ผมไม่ทราบว่าใครเป็นใคร
เขาก็นั่งอยู่
นะครับมี
แสดงว่าเขาก็มาทดสอบ
มีเยอะแล้วมีเอ่อเอ่ออะไรนะน้องตินน้องอะไรไม่ทราบ
นั่นน่ะนะคะน้องตีนนะคะแต่เป็นนักอาชญา
อ๋อเหรอครับเนี่ยนะน้องตินเขาก็โอเคนะเขาละเอียดมากเลยคนนี้เขาก็พูดเขาก็แบบแนะนำนู่นนี่แนะนำนี่อย่างแผลที่น่องตรงเนี้ย
อืม
ถ้าเกิดเป็นมีดธรรมดาเนี่ยแทงเข้าไปเนี่ย แล้วดึงออกมาเนี่ย เนื้อมันที่จะติดอยู่ในในข้างใต้ผิวหนังเนี่ยมันจะไม่ออกมาตาม ไม่ออกมาตามมีดถ้าเป็นมีดแบบคมๆธรรมดาแทงเข้ายังไงก็ไม่ออกมา
แล้วอะไรมันที่จะแทงแล้วทำให้เนื้อหลุดออก
มันต้องมีหยักมันต้องมีบ้าง
อยากหรือว่า
แทงเข้าไป แล้วก็ดึงออกมาเนี่ยหนัง เนื้อไขมันลุ่ยออกมาเยอะมาก
เหมือนมีดเดินป่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นมีดสนามกันได้ไหมครับ
อ่าประมาณที่แบบแทงเข้าไป ก็ต้องเป็นมีดแบบไม่ใช่มีดแบบแบบแบบเป็น
มันจะมีทำครัว
อ่าต้องเป็นมีดแบบแทงเข้าไปแล้ว แล้วคว้านอ่ะแล้วดึงออกมา
อ๋อ
หนังมันหนังกับมันมันจะได้ไหลตามออกมาด้วย
ซึ่งใบพัดเรือมันก็ไม่มีรอยหยักรอยอะไรเป็นไปไม่ได้
ไม่ไม่ไม่มีใบพัดเรือไม่ไม่ไม่ใช่
อืม
เราต้องตัดเรื่องใบพัดเรือออกไปเลยมันไม่ใช่ใบพัดเรืออยู่แล้ว
ย้อนกลับไปค่ะเรื่องของเสี่ยสมพงษ์เนี่ยถือว่าเป็นพลเมืองดีแบบปกติไหมที่เจอร่างแล้วลากอย่างเงี้ยปกติไหมพลเมืองดีคนอื่นเขาเขาทำไหมเวลา
ตอนพี่ให้
ไม่ถ้าเกิดพลพลเมืองดีนี่จริงๆแล้วตรงนั้นก็เสสมโมก็ทำอาจจะผิดรูปแบบไปนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วเจอปุ๊บเนี่ย
เจอศพ อือฮึ
สถานที่ในเจอเนี่ย ห้ามแตะต้อง เป้าหมายหรือว่าผู้เสียชีวิตอย่างเด็ดขาด
อื
จะมาหงายดูหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจับแต่ต้องไม่ได้เลย
ม อื
เพราะตรงนั้นนั่นคือมันคือ
ม
ดี เอ็น เอ หรือว่าลายนิ้วมือเข้าไปแตะต้องโดนเสื้อโดนอะไรต่างๆมันก็มีผลจากการชันสูตรเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วคนเจอพลเมืองดีก็ต้องแค่แจ้งตำรวจแล้วรอรออย่างเดียวที่ให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
หรือเขาหวังดีกลัวศพจะลอยไปไกลอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหม
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับก็อาจจะเป็นไปได้
อือฮึ
ต้องต้องมาให้ข้อมูลอีกวันไหนคะ
ทาง DSI ตอนนี้เขาเอาเบอร์ น้องๆอาสาที่ผมพูดถึง โยงใครคนขับรถ คนที่นั่งอยู่กับผมที่คอย เอ่อช่วยพลิกน้องแตงโมให้ทางเจ้าหน้าที่ผอถอพิสูจน์หลักฐานถ่าย เขาเก็บเบอร์ไว้หมด เขาจะเรียกมาสอบ นะครับแล้วใครที่โทรมา เปลี่ยนคำสั่งว่าไม่ให้ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ให้มาเปลี่ยนมาที่สภ.เมืองนนทบุรีแล้วก็ ส่งไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ พี่ๆเขาเก็บรายชื่อไว้หมดแล้วนะครับ รายชื่อไว้หมดแล้วเขาจะเรียกมาสอบหรือยังไงเขาจะต้องมาโทรมาหาพี่ก่อนแล้วก็จะให้พี่เนี่ยส่ง ส่งน้องน้องอาสาวันที่เจอศพครั้งแรกคนที่ผูกคนที่ขับรถและใครโทรมาเบอร์โอ้โหละเอียดมากครับ
อือฮึ ไอ้แผลของคุณแตงโมเนี่ยมันจะเป็นที่เปิดขวดไวน์ได้ไหมที่มันเป็นเกลียว
อาจมีอาจมีส่วนฮะแต่ทีนี้เนี่ยมันไม่คือขวดไวน์เนี่ยไอ้ที่เปิดไวน์เนี่ยนะมันมีแค่เกลียวๆแล้วมันจะมีแหลมอยู่ข้างบน
ๆอืมอืม อ่าฮะ
ถูกต้องไหมมันแทงไว้แล้วหมุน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 มันทั้งที่เข้าก๊อกได้
อ่าฮะ
แล้วถึงจะดึงออกมา
ค่ะ
แต่แผลตรงนี้มันเป็นรูลึกประมาณ ปลายนิ้วโป้งเนี่ย
อืม
มันแทงเข้าไป แทงเข้าไป แล้วก็น่าจะคว้านแล้วก็ดึงออกมา
อืม
มันที่อยู่ใต้ผิวหนังถึงได้ไหลออกตามออกมาจากจากจากมีดที่ของมีคม
อืม อืมคือสมมติถ้ามันทำแบบแบบนั้นจริงมันมันจะมีรอยนิ้วมือหรือว่า อะไรแบบอยู่บนตัวพี่แตงโมไหมคะ
อืมแต่ผมว่าด้วยด้วยที่น้องเขาแช่น้ำนานนะนะผิวหนังน้องมันก็เริ่มลอกแล้วอะไอ้สิ่งต่างๆที่มันเกาะอยู่อะไรผมว่าหลักฐานนั้นมันไม่มีแล้วล่ะ
อืม อืม
มันไม่มีแล้วนะครับ โอเคไหมครับ <laughs>